Do you love me? Do you need me? Do you want me?
Happy birthday!
Do you love me?
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ninnin Blacklist Secret อีกครั้งนะคะ คนอาจจะงงๆว่าแบบ เฮ้ยทำไมลูกโป่งเยอะแยะไปหมด เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดนินนั่นเอง มี prop ลูกโป่งเยอะขนาดนี้แล้วก็เลยมาอัด twenty-seven facts about me งงละสิทำไมแบบว่า Blogger คนอื่นเขาจะอัดแบบว่า fifty facts หรือ forty-nine facts about me นะคะ แต่นินขออัดแค่ twenty-seven facts about me เพราะว่าเป็นวันเกิดนินที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ก็เลยจะมาเมาส์ ยี่สิบเจ็ด ข้อเกี่ยวกับ ninnin นะคะ คือถ้าได้ฟัง ยี่สิบเจ็ด ข้อนี้ต้องรู้จักนินเพิ่มขึ้นมากแน่ๆ เริ่มจากชื่อก่อนเลยนะคะ ชื่อเล่นชื่อ ninnin นอหนูสระอินอหนู นอหนูสระอินอหนู ninnin เนี่ยไม่ใช่ลินิน ไม่ใช่ปลานิน ไม่ใช่นินเฉยๆ ninnin นะคะ ninnin มาจากคุณแม่นะคะ ชอบดูการ์ตูนนินจาฮาโตริอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นลูกผู้ชายจะให้ชื่อนินจา แต่ปรากฏว่าออกมาเป็นผู้หญิงก็เลยให้ชื่อ ninnin ค่ะ เหมือนการ์ตูนนินจาฮาโตริที่เขาชอบเรียกว่านิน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 นั่นแหละมาจากตรงนั้น ส่วนชื่อจริงนันนภัสแปลว่าผู้มีความสุขประดุจดังสวงสวรรค์ เออ ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่แบบอารมณ์ขันดีนะ เออ ก็ ก็มีความสุขดี ข้อที่สองนะคะ นินเกิดวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือว่าเด็กยุค เก้าสิบ นั่นเอง เวลาคนถามว่านินเป็นคนที่ไหน เมื่อก่อนนินก็รู้สึกงงๆเหมือนกันว่าจะตอบยังไง เพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคนเชียงราย แล้วไปเกิดนินที่จังหวัดกรุงเทพ แล้วไปถูกเลี้ยงที่อรัญญประเทศปราจีนบุรี แล้วเสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่ยโสธร แล้วก็โตที่ยโสธร เพราะฉะนั้นนินเป็นคนจังหวัดอะไรคะ เวลาพ่อกับแม่กลับเชียงรายอะไรเงี้ย จะรู้สึกคิดถึงยโสธรมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าที่จังหวัดยโสธรเนี่ยเป็นบ้านของตัวเองมากกว่า เพราะฉะนั้นพอหลังๆมาก็จะตอบอย่างภาคภูมิใจว่าเป็นคนที่ไหนคะ อ๋อ เป็นคนยโสธรจ้า ก็คือเป็นคนยโสธรนะคะ เพราะว่าโตที่นี่ก็เลยรู้สึกผูกพันกับที่นี่ค่ะ ครอบครัวนินนะคะ อยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ คนค่ะ มีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็พี่สาวนะคะ นินมีพี่สาวหนึ่งคนนะคะ ห่างกัน สี่ ปี ตอนนี้นางก็อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่หน้ายังเด็กอยู่ ทุกคนจะคิดว่านินเป็นพี่สาวตลอด คือพี่สาวนินนะคะ เป็นออทิสติกค่ะ ก็เลยแบบว่าเขาก็เลยจะไม่ค่อยแต่งหน้าไม่อะไรอะไรเงี้ย จะไม่มีจริตจักร้านเหมือนผู้หญิงทั่วไป เออ ก็เลยทำให้นางดูเด็กตลอดเวลา นินเดินไปกับนาง ทุกคนก็จะบอกว่านิชาเนี่ย พี่สาวนินชื่อนิชานะคะ นิชาเนี่ยเป็นน้องแล้วนินเป็นพี่ ข้อห้าค่ะ นินเรียนจบจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะสถาปัตยกรรมแผนผังเมืองและนฤมิตศิลป์ เอกกราฟิกดีไซน์นะคะ หลายคนอาจจะงงว่านฤมิตศิลป์คืออะไรฟังแล้วงงๆนะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Creative Art ค่ะ ก็เป็นแบบว่าสาย Creative สายออกแบบอะไรอย่างงี้เนาะ จบมาด้วยเกรดเฉลี่ยน้อยมากประมาณ สองจุดนิดๆอ่ะ เออ แล้วก็ติด F เยอะมาก เรียนจริงๆเขาเรียนกันสี่ปี นี่เรียนห้าปี โอ้ my gosh กว่าจะจบมาได้คุณพ่อคุณแม่นี่น้ำตาแทบเล็ดค่ะทุกคน แต่ก็จบมาได้นะคะสีที่นินชอบนะคะ เอาจริงๆชอบทุกสีเลยแบบเปลี่ยนไปตามอารมณ์ตอนสมัยเด็กๆเคยบอกว่าชอบสีฟ้า ก็หลังๆมาก็ชอบสีเหลือง พอโตๆมาหน่อยชอบสีดำ เออ แล้วก็ทุกวันนี้ก็แบบชอบทุกสีเลย สีอะไรก็ได้มันแล้วแต่อารมณ์บางทีก็แบบบ้าแบบสี rose gold บางทีก็บ้าสีเงิน แต่เอาหลักๆแล้วส่วนใหญ่คือจะเป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าในตู้นินส่วนใหญ่จะเป็นสีดำ คือเป็นสีพื้นๆหมดเลย สัดส่วนของนินนะคะสามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ค่ะ แล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง น่าจะอีกนิดจะหนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วทำไมไม่ให้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเลย น่าจะมาตรฐานกว่าสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ แล้วก็ตอนนี้หนัก ห้าสิบ ค่ะ อาหารที่นินชอบ ชอบกินทุกอย่างเลย ไม่มีปัญหากับการกินใดๆทั้งสิ้น สามารถกินได้ทุกอย่าง แล้วแม่ก็บอกมาตลอดเลยว่าสมัยนินเด็กๆเนี่ย นินกินได้ทุกอย่าง ไม่มีเกี่ยง ไม่มีเรื่องเลยนะคะ แม่แบบโยนโยนอะไรใส่ถ้วยมาให้กินก็แบบกินหมดเลย แต่ชอบมากๆคือชอบกินผัก กินเห็ดอะไรเงี้ย จะชอบเป็นพิเศษ คืออะไรก็ได้ที่ขอให้มีผักคือกินได้หมดนะคะ ส่วนอาหารแปลกๆ อย่างพวกแบบแมลง แมลงทอดก็ชอบ และที่สำคัญคืออะไรที่กินได้ตลอดเวลาคือส้มตำนะคะ กินได้ทุกมื้อ เช้าเที่ยงเย็นกินได้หมดส้มตำค่ะ ข้อที่เก้านะคะ งานอดิเรกของนินนะคะ นินชอบวาดรูปมาก ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็แต่โตมาไม่ค่อยได้วาดแล้วนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นมือถือมากกว่า ชอบถ่ายรูปมากๆ ทั้งถ่ายรูปตัวเอง แล้วก็ถ่ายรูปคนอื่น มีกล้องตัวแรก เป็นกล้องแบบกล้องฟิล์มอะคุณแม่ซื้อให้ของฟูจิหรืออะไรสักอย่างที่ต้องใส่ฟิล์มเป็นม้วนๆแล้วแบบแกรกแกรกแกรกอะไรอย่างนั้นอะมีกล้องตัวแรกประมาณปสามมันก็ถ่ายถ่ายแล้วก็ไปล้าง happy มีความสุขมากๆ คือไม่ได้ถ่ายรูปแบบเก่งจริงจังนะคะ แบบกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ใส่เลนส์ซูมยิงเห็นนกอะไรเงี้ยนะคือไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าเพียงแต่ว่าแบบชอบถ่ายรูป เออถ่ายได้หมดถ่ายทุกอย่าง คนเคินหมาเหมือเด็กดึก ชอบหมดรู้สึก happy กับการแบบได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้เก็บความทรงจำนั้นๆไว้ แล้วก็หลังๆมาค้นพบว่าตัวเองชอบถ่ายวิดีโอ คือมีครั้งหนึ่งตอนสมัยมัธยมอะแค่งูเข้าบ้าน เออ งู งูตัวใหญ่ งูจงอางเข้าบ้าน ก็หยิบรีบหยิบกล้องมา แล้วก็ถ่ายทำเป็นวิดีโอ มีแบบฉากตอนที่แบบพ่อมาไล่ตีงู แล้วก็มีคนมาช่วยเก็บศพงูไปทิ้ง แบบมันมีภาพในหัว แบบรู้สึกชอบมากกับการถ่ายวิดีโอ บางทีนั่งรถอยู่เฉยๆ ก็แบบนึกขึ้นได้ว่าแบบเป็นซีนที่ฉันกำลังเอาหน้าอิงหน้าต่าง แล้วก็มีลมพัด แล้วต้องเป็นเพลงนี้ขึ้นมาในหัวอะไรเงี้ย คือแบบเวลากำลังทำอะไรอยู่จะชอบมีภาพวิดีโอนั้นๆในหัว แล้วก็มีเพลงแบบกำลังคิดเป็นมิวสิกวิดีโอต่างๆ เออ เป็นถึงขั้นนั้นอะเขาเรียกว่าบ้าหรือเปล่า ไม่เชื่อเรื่องผีแต่ก็ไม่ลบหลู่คือแบบเอาจริงๆเป็นคนกลัวผีนะแค่เชื่อว่าวิญญาณมีจริงแต่ไม่ได้แสดงออกมาในแบบรูปร่างหน้าตาน่ากลัวขนาดนั้นข้อที่สิบเอ็ดนะคะนินเป็นคนชอบฟังเพลงมาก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 ถึงมากที่สุดคือชอบถึงขั้นแบบว่าอยากจะเป็นดีเจถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตก็อยากจะลองเรียนดูมันน่าจะสนุกดีฟังได้เกือบแทบจะทุกแนวเลยแต่ที่ชอบฟังหลักๆเลยคือฮิปฮอปนะคะแล้วก็ trap dubstep เป็นพวกแบบ deep house หรือว่าจะเป็นแบบ feel แบบป๊อปป๊อปก็ฟังได้คือแล้วแต่อารมณ์ Beyoncé ชอบมาก Rihanna ชอบมากคือแบบไม่มีศิลปินในดวงใจแต่สามารถฟังได้แล้วแต่อารมณ์นะคะโตมากับไทเทเนียมนินสามารถแรปได้เกือบทุกเพลงของไทเทเนียมเลยอืมแล้วเป็นไทเทเนียมแบบเพลงใต้ดิน underground ชอบมากคำหยาบคำสบถคือเต็มหมดเลยคือเป็นคนชอบฟังแบบอะไรหยาบๆอะไรแบบ uncensored dirty dirty นี่ชอบมากรู้สึกมันเข้าถึงแก่นอารมณ์ไข่โป้งเพลงนั่นไงเพลงแบบไทเท เอ็ม เอฟ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบลองตามได้หมดทำผมไม่เป็นทำอะไรเกี่ยวกับผมไม่เป็นเลยเอาอย่างน้อยแค่เปียง่อยๆได้บ้างแล้วก็ไม่ใช่เปียก้างปลาอะไรอย่างนั้นนะแบบเปียข้างๆอ่ะสองข้างแบบพจมานอันนี้ทำได้แล้วก็รวบผมได้รวบครึ่งหัวได้รวบบันได้แค่นั้นแต่แบบไดทำพวกลอนเซ็ตผมอะไรอย่างนั้นนินทำไม่เป็นนะ นินเป็นคนกลัวหัวปลามากๆแบบเวลาอยู่บนโต๊ะอาหารเงี้ยถ้าสมมติคือกินปลาน่ะชอบกินนะชอบกินปลามากๆแต่ว่าเวลาเสิร์ฟปลาบนโต๊ะอาหารแล้วถ้าหัวหันมาหานินปุ๊บนินจะรู้สึกว่านินกินไม่ลงอ่ะเออต้องแบบตัดหัวออกไปหรือว่าเวลากินต้องหันหัวออกเออเพื่อนๆจะรู้กันแล้วเพื่อนคือถึงรู้เนี่ยไม่ใช่ว่าช่วยหันหัวปลานะเว้ยแต่ชอบหันหัวปลามาหาเราแบบชอบแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยนินเป็นคนไม่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขเลยวิชาคณิตศาสตร์คือโง่คือโง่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 มากๆตัวเลขเนี่ยนินจะมีปัญหาหลักร้อยโอเคหลักพันโอเคแต่ถ้าหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านถ้าให้อ่านเป็นตัวเลขจะไม่สามารถอ่านได้ใช่ไหมหลักแสนอย่างเงี้ยนินจะต้องนับก่อนว่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ๋อนี่คือเก้าแสนอะไรเงี้ยเออคือต้องแบบค่อยๆนับเราก็แก้ไม่หายเราก็เป็นอย่างเงี้ยคิดเลขไม่ได้เลยแม้กระทั่งกดเครื่องคิดเลขยังกดผิด ข้อที่สิบห้านะคะเวลาคนเจอหน้านินทุกคนก็จะคิดว่านินแบบเป็นคนวิงเวียงด้วยแบบน้ำเสียงด้วยแบบหน้าตาจิกๆดูแบบดูโมโหร้ายดูเป็นคนไม่ค่อยยิ้มเป็นคนแบบหยิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วนินเป็นคนแบบตลกเฮฮาแล้วก็แบบคนไร้สาระมากๆซึ่งแบบเพื่อนๆที่เจอนินครั้งแรกทุกคนก็จะแบบกลัวๆนินกันหมดเลยทำร้ายร่างกายหรือรุนแรงหรือตบตีอะไรนี่ไม่เคยคือเป็นคนแบบเซนซิทีฟอะคือไม่ชอบความรุนแรงจริงๆนะเว้ยดูจากหน้าแล้วมันอาจจะขัดแต่จริงๆไม่ชอบความรุนแรงไม่ชอบการมีปัญหากับใครนะคะข้อที่สิบหกนะคะนินชอบภาษามากๆตอนสมัยเรียนมัธยมโรงเรียนเอกสายศิลป์ฝรั่งเศสนะคะแต่ถามว่าพูดฝรั่งเศสได้ไหมฮึได้แค่แบบ bonjour je m'appelle ninnin comment allez-vous อะไรประมาณนี้ผ่านมาได้เพราะว่าลอกเพื่อนนะช่วงมหาลัยก็ไปโรงเรียนภาษาญี่ปุ่นอีกอยากพูดญี่ปุ่นเป๊ะติด F ญี่ปุ่นค่ะสิ่งที่พูดได้จากภาษาญี่ปุ่นคือเอ่ออาริกาโต วาตาชิวะ ninnin เดสโอเกนคิเดสกาอิชินิซันจิโกะร็คุนานะฮาชิได้แค่เนี้ยใช่หรือเปล่าเราไม่รู้นะเออชอบมากแต่แบบติด F อะคือนินทำได้เกือบทุกอย่างแต่ทำได้ไม่ดีสักอย่างเปียโนเล่นได้ไวโอลินเล่นได้ขิมเล่นได้ อูคูเลเล่เล่นได้แต่ได้ไม่ดีสักอันเล่นพอแบบดีดแบบไม่เป็นจังหวะบ้างเออแบบพอแบบเดาๆไปได้นะคะ เห็นนินไปเที่ยวนั่นนี่คนเดียวได้อะไรเงี้ยดูเป็นผู้หญิงมั่นใจคนนี้จะต้องแบบเป็นคนเก่งแน่ๆนะคะจริงๆแล้วนินเนี่ยค่อนข้างเป็นแบบเหมือนลูกแหง่พอสมควรไม่ใช่แบบลูกแหง่แบบพ่อแม่ดูแลนะลูกแหง่กับเพื่อนว่าเพื่อนจะต้องเป็นห่วงต้องแบบคอยดูแลต้องมีคนประคบประหงมต้องคอยไปส่งไม่ได้เก่งมากหรือว่าไม่ได้มีทักษะการใช้ชีวิตอะไรมากมายแต่มีเพื่อนที่ดี มากๆจริงๆเพื่อนทุกคนที่คบอยู่เนี่ยช่วยเหลือนินได้ทุกๆด้านเลยแล้วก็ดูแลนินเหมือนคนในครอบครัวเลย ซึ้งใจรักเพื่อนนะ นินไม่กินทุเรียนนะคะซึ่งจริงๆแล้วตอนเด็กๆเอาจริงนะนินเป็นคนชอบกินทุเรียนมากๆแต่มีครั้งหนึ่งนะคะนินเคยกินทุเรียนแบบกินเยอะเกินไปสิบกว่าชิ้นอะเออแบบกินเยอะๆกินอัดอัดอัดเสร็จปุ๊บพอกลางดึกอยู่ดีๆก็รู้สึกแบบแน่นหน้าอกแล้วก็อ้วกแล้วก็ท้องเสียในเวลาเดียวกันปวดหัวด้วยอะไรด้วยแบบเยอะแยะไปหมดจนคุณแม่ต้องแบบพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะว่ากินทุเรียนเยอะเกินไปนี่แหละเนาะก็เลยกลายเป็นว่ามันเข็ดตั้งแต่เด็กโตขึ้นมาก็เลยไม่กินทุเรียนเลยไม่ใช่ว่าไม่ชอบว่ามันเหม็นหรืออะไรนะเออไม่กินเพราะว่าเข็ดจากเรื่องนี้แหละ นินเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งที่ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะคะก็คือเอ่อรถคว่ำทั้งครอบครัวเลยค่ะนั่งไปด้วยกันสี่คนนะคะคว่ำแบบล้อชี้ฟ้าเออลงไปในคลองซึ่งน้ำก็แบบไหลไหลไหลเข้ามาในรถหน้านินแนบกระจกอย่างเงี้ยเพราะว่าหลับอยู่มันดึกไงนอนหลับอยู่แนบกระจกแล้วรู้สึกได้เลยว่ากระจกอะลูดไปกับถนนแบบฟูบอย่างเงี้ยแบบหน้าเราแนบไปกับถนนอย่างเงี้ยแต่กระจกไม่แตกรถไม่บุบคนไม่เป็นอะไรแต่ล้อชี้ฟ้าเลยนะแต่คือรถคือพังนะเพราะว่าน้ำมันเข้าเครื่องเออแล้วก็ทุกคนไม่เป็นอะไรเลยงงมากทุกคนก็ถามว่าแบบที่บ้านห้อยพระอะไรซึ่งในรถเราแบบไม่ได้ห้อยพระไม่ได้เจิมอะไรทั้งสิ้นชีวิตคนเราอ่ะมันแบบมันแค่เสี้ยววินาทีนึงมันก็แบบก็ลาโลกได้แล้วอะเพราะฉะนั้นหลังจากวันนั้นเป็นต้นมานินก็เลยดำรงอยู่ในศีลในธรรมให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็อยากทำอะไรทำไม่มีอะไรมาขวางกั้นความคิดนินได้ค่ะ นินชอบเที่ยวทะเลนะคะมากกว่าภูเขาค่ะ นินไม่ชอบการมีปัญหากับคนอื่นมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะเรื่องเล็กน้อยนินจะรู้สึกแบบ มันคาอยู่ในใจอะคือไม่ชอบไม่อยากมีศัตรูอะเอออาจจะดูเหมือนแบบเป็นคนแบบพูดแรงๆพูดจาหยาบคายอะไรเงี้ยแต่ไม่ชอบเลยนะคะกับการที่แบบจะต้องไปมีปัญหาฉันเกลียดขี้หน้าเธอโอ้คนนี้แบบไม่ไหวฉันอยากจะมีเรื่องกับเธออะไรเงี้ยแบบไม่เคยถ้าไม่มีใครมาหาเรื่องนินก่อนจริงๆอยากมีเพื่อนมากกว่ามีศัตรูอันนี้ไม่ได้พูดให้ตัวเองสวยนะคะคือจริงๆอะเออนั่นแหละเอาเป็นว่านินเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องกับใครแล้วกันค่ะ นินชอบกินไอศครีมรสชาเขียวมะนาวช็อกโกแลตแล้วก็ช็อกโกแลตชิพนินเคยผมยาวมากยาวถึงแบบกลางหลังเลยมาตัดผมสั้นเพราะว่าอกหักก็เลยสั้นมาตลอดเลยทีนี้นินเป็นคนแบบว่าถ้าอยากทำอะไรคือทำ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 สุดๆแบบเวลาไฟลุกแล้วแบบหยุดไม่ได้สมมติออกแบบโลโก้อันหนึ่งเงี้ยแล้วแบบมันกำลังอินอ่ะมันกำลังแบบอยากทำตอนนั้นก็จะทำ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 ข้าวปลาไม่กินห้องน้ำไม่เข้าแล้วก็แบบจริงจังจดจ่อจับจ้องคือไม่ลุกไปไหนจนกว่างานนั้นจะเสร็จแต่ถ้ามี moment ที่ไม่อยากทำก็คือจะไม่ทำเลยให้ใครมาบิ้วให้ตายยังไงก็ไม่ทำเออประหลาดดีเหมือนกัน นินโตมากับการ์ตูนดิสนีย์นะคะเกือบทุกเรื่องเลยไม่ใช่เฉพาะแค่เจ้าหญิงดิสนีย์นะพวกแบบมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ยก็คือมีครบหมดเลยเจ้าหญิงดิสนีย์ที่นินชอบที่สุดก็คือแอเรียลนะคะ The Little Mermaid ชอบมากเออไม่รู้เป็นไรทำไมถึงชอบมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะก็คือความฝันสูงสุดของนินในชีวิตคือการได้ไปเที่ยวรอบโลกให้ได้มากที่สุดคือไม่ได้หวังหรอกว่าจะต้องครบทุกประเทศแต่ก็แบบทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะไปได้เท่าที่กำลังเงินตัวเองจะมีก็ค่อยๆเก็บไปนะคะคือตั้งแต่ที่นิน ได้ลองออกไปเที่ยวต่างประเทศบ้างหรือออกไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างมันทำให้รู้ว่าการที่เราได้ก้าวออกไปจากจุดเดิมที่เราอยู่มันทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆอะไรมากมายแบบในการใช้ชีวิตทั้งแบบวิธีการเอาตัวรอดวิธีการสื่อสารกับคนอื่นเราได้เห็นวัฒนธรรมต่างๆได้ลิ้มรสอาหารแปลกๆเออมันทำให้แบบมันตื่นเต้นดีแล้วก็ได้ไปเก็บภาพสวยๆเพราะว่านินชอบถ่ายรูปแล้วก็ทำวิดีโอนะคะมันเหมือนเป็นการแบบบันทึกความทรงจำดีๆเก็บไว้อะเออก็หวังว่าจะได้ไปเที่ยวอีกเร็วๆนี้นะคะ
Do you love me?
จบไปแล้วนะคะกับ twenty-seven facts about me ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รู้จักนินเพิ่มมากขึ้นนะคะที่บอกนะคะเป็นวันเกิดนินนะนินก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วไม่ได้รู้สึกแก่แล้วรู้สึกแย่มีอายุมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนินก็ตื่นเต้นมากๆว่าในอายุ ยี่สิบเจ็ด ต่อไปข้างหน้านี้นินจะได้เจอกับอะไรอีกได้บทเรียนอะไรอีกได้เรียนรู้อะไรอีกได้ไปไหนอีกอะไรเงี้ยขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม Blacklist อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเรานะเวลาวิดีโอใหม่มามันจะได้แจ้งเตือนปิ๊งขึ้นมาเลยโอเคปะแล้วก็ใครอยากให้ ninnin กับแม่มดทำวิดีโอรีวิวเมาส์เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะใน ยี่สิบเจ็ด ข้อนี้มีข้อไหนที่ตรงกับเพื่อนๆบ้างไหมลองพิมพ์มาเมาส์กันดูบ้างนะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ